บทที่ 38. ความเบื่อหน่ายเธอจงระมัดระวังเกี่ยวกับความรู้สึกนะโดยเฉพาะกับคำว่าเบื่อหน่ายที่เธอกำลังพูดถึงอยู่นี้มันคือปรากฏการณ์ของคนที่ทำเพื่อตัวเองหรือที่เธอเรียกว่าความเห็นแก่ตัวท่านโพเชแนะนำแค่เบื่อหน่ายนี่หรือครับ เป็นคนเห็นแก่ตัวเลยผมถามความเบื่อหน่ายคือความรู้สึกที่แสดงออกมาเพื่อต้องการหนีต้องการหลบหรือการออกจากสภาวะอันไม่พึงประสงค์นั้นซึ่งตัวที่ทำให้รู้สึกถึงความรู้สึกนี้คือจิตสำนึกของเธอและที่แน่ๆน มันได้ปลดปล่อยพลังงานด้านลบออกมาจากกระบวนการนี้ซึ่งเป็นพลังงานที่ไม่มีประโยชน์ต่อโลกเลยหากใครก็ตามที่ยังพูดคำว่าเบื่อหน่ายไม่ว่าจะเบื่อหน่ายเรื่องใดเบื่อหน่ายงานเบื่อหน่ายคนเบื่อหน่ายสังคมทุกความเบื่อหน่ายล้วนเป็นความรู้สึกด้านลบ ที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากจิตสำนึกทั้งสิน้นท่านโพเชอธิบายแล้วที่บางคนพูดว่าเขาต้องการหลุดพ้นต้องการนิพพานเพราะเบื่อหน่ายโลกเบื่อหน่ายการกลับมาเกิดอีกอะไรทำนองนี้ล่ะครับมันเป็นอย่างเดียวกันไหมครับผมถามก็ฉันเพิ่งบอกว่าความเบื่อหน่าย คือกระบวนการที่ส่งมาจากจิตสำนึกที่ต้องการทำเพื่อตัวเองฉันขอถามเธอกลับว่าที่เขาพูดว่าเบื่อหน่ายนั้นเขากำลังทำเพื่อใครถ้าหากเป็นการทำเพื่อตัวเองถึงอย่างไรพลังงานที่ฉายออกมาก็เป็นการทำเพื่อตัวเองแล้วมันจะต่างจากความเห็นแก่ตัวตรงไหนเขาย้ำ อืมผมนิ่งคิดเพราะยังหาความเห็นมาแย้งไม่ได้แล้วเธอคิดว่าความเห็นแก่ตัวจะสามารถทำให้ใครหลุดพ้นได้คนที่มีสภาวะแห่งการหลุดพ้นได้จะต้องไม่ใช้กระบวนการทำเพื่อตัวเองหรือภาษาของเธอเรียกว่าการละวางตัวตนหรือละวางอัตตา กระบวนการที่แท้และง่ายตรงไปตรงมาที่สุดคือการสร้างความรักและความปรารถนาดีอย่างจริงใจให้ปรากฏออกมาอย่างเป็นรูป,ปรธรรมเมื่อไหร่ที่เธอทำเช่นนี้ได้อย่างบริสุทธิ์ใจทำได้อย่างเป็นธรรมชาติทาได้อย่างต่อเนื่องเธอจะสามารถเข้าสู่สภาวะหลุดพ้นนั้นได้อย่างแน่นอน โดยไม่ต้องสร้างความปรารถนาใดๆเลยยิ่งปรารถนายิ่งไม่ได้แต่ถ้าไม่ปรารถนาเธอกลับจะได้อืมผมนิ่งคิดอีกช่างเธอนะเมื่อไหร่ที่เธอเข้าสู่สภาวะแห่งการเป็นแล้วเธอจะเข้าใจทุกอย่างได้เองไม่ต้องกังวลเขาพูดอืมท่านครับ แล้วเรื่องราวสำคัญของผมที่บอกว่าต้องการให้ผมรู้นั้นอยู่ตรงช่วงไหนของอดีตชาติครับผมตั้งคำถามทุกทูกพบชาติของเธอนั้นล้วนสำคัญทั้งหมดแต่จะมีช่วงที่สำคัญที่สุดซึ่งเป็นช่วงที่มีความเกี่ยวพันกับเพื่อนๆของเธอและของฉันด้วยให้เธอย้อนกลับไป โดยนับจากช่วงเวลานี้ไปอีกประมาณ2,000ปีซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวตัวเธอก็มีความผูกพันกับสถานที่แห่งนี้ด้วยเขาตอบหมายถึงวัดแห่งนี้หรือครับผมถามไม่ใช่วัดแห่งนี้แต่หมายถึงบริเวณที่เป็นที่ตั้งของเมืองสีรามเทพนคร และบริเวณโดยรอบเกาะเมืองแห่งนี้ทั้งหมดแต่เมื่อปี2,500ปีที่แล้วมันยังไม่มีสภาพเป็นเมืองเป็นเพียงป่าที่ร่มรื่นอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยผลไม้และพืชพันธุ์ัญญาหารและเป็นที่ตั้งสำนักของท่านภาวรีดาบทซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่ของเธอเขาตอบ เรื่องราวมันเป็นอย่างไรครับท่านช่วยเล่าที่มาที่ไปให้ผมฟังได้ไหมครับผมขอร้องฉันว่าเธอไปสัมผัสกับช่วงเวลานั้นด้วยตัวเองดีกว่าแล้วถ้าเธอสงสัยตรงไหนฉันค่อยอธิบายให้ฟังเขาเสนอก็ดีครับผมตอบพอพูดจบภาพแรกในช่วงเวลานั้น ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าผมสิ่งที่ผมเห็นในขณะน,นี้คือผมกำลังเดินอยู่ในเมืองโบราณขนาดใหญ่แห่งหนึ่งภายในมีปราสาทราชวังปลูกติดติดกันเสาของปราสาทแต่ละหลังสร้างด้วยท่อนซูงขนาดใหญ่ตัวปราสาทประดับประดาด้วยไม้แกะสลักลวดลายวิจิตรบรรจงและปิดทองคำจนเหลืองอร่าม ทางเดินปูล่าด้วยอิฐก,ก้อนใหญ่ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยผู้คนแต่งตัวสะอาดสะอ้านพวกเขาสวมใส่เสื้อผ้าที่ดูปราณีสวยงามและใส่เครื่องประดับราคาแพงตัวเมืองมีกำแพงขนาดใหญ่ล้อมรอบด้านนอกกำแพงเมืองมีคูน้ำเพื่อเป็นปราการป้องกันการโจมตีของศัตรูตลอดแนวบนกำแพงและแต่ละมุมเมือง จะมีทหารยามคอยเฝ้ารักษาการอยู่ทุกจุดตรงประตูเมืองมีป้อมขนาดใหญ่มีทหารยืนเฝ้าหน้าประตูเพื่อคอยตรวจคนที่จะเดินทางเข้าออกซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าได้ดูเหมือนว่าจะเป็นเฉพาะขุนนางเสนาบดีข้าราชบริพารทหารท่ารับใช้เจ้านายและแขกของคนในเมือง พอเดินพ้นประตูเมืองจะมีถนนพุ่งตรงออกไปสู่แม่น้ำสองข้างทางเต็มไปด้วยบ้านเรือนบ้างก็เป็นเรือนไม้บ้างก็เป็นเรือนไม้ไผ่หลังคาบางหลังก็มุงด้วยกระเบื้องดินเผาบางหลังก็มุงด้วยหญ้าคาบรรยากาศโดยทั่วไปมีผู้คนเดินกันขวักไขว่มีการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันอย่างคึกคัก สินค้าหลักๆเป็นจำพวกเสื้อผ้าที่ย้อมด้วยสีธรรมชาติมอหายเครื่องใช้ไม้สอยสัตว์เลี้ยงพวกโคกระบือและม้ามีเครื่องรางของขลังวางขายอยู่ทั่วไปมีเหล่านักพรตนักบวชที่แต่งตัวแปลกๆบางคนนุ่งห่มด้วยผ้าชิ้นเล็กๆที่ถูกเอามาเย็บต่อกันเป็นผืนใหญ่บางคนเนื้อตัวเกลือกลางไปด้วยดินโคลน บางคนมีหนวดคราวรุงรังและไม่นุ่งผ้าบางคนนุ่งห่มด้วยหนังเสือที่ดูขลังบริเวณนอกเมืองด้านทิศตะวันตกจะเห็นแม่น้ำขนาดใหญ่ขวางอยู่เบื้องหน้ามีผู้คนสัญจรด้วยเรือแจวเรือพายพอมองไปที่ริมฝั่งแม่น้ำก็เห็นสิ่งปลูกสร้างรูปทรงเหมือนปราสาทหินสี่เหลี่ยมจัตุรัสตั้งสูงตระหง่าน มียอดลดหลั่นกันหลายชั้นเมื่อผมเห็นสถาปัตยกรรมแบบนี้แล้วก็รู้ได้ทันทีว่ามันคือเทวาลัยที่ใช้ประกอบพิธีกรรมไม่ใช่ที่อยู่อาศัยของคนปราศาสนี้มันตั้งตระหานอยู่ริมฝั่งแม่น้ำมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ปราสาทแต่ละหลังประกอบด้วยลวดลายแกะสลักปิดทองไว้อย่างวิจิตรการตา ที่ยอดปราศาสาทมีวัตถุทรงกลมเรียงซ้อนๆกันเป็นชั้นๆจากใหญ่ไปหาเล็กปิดด้วยทองคำระดับอัญมณีดูระยิบระยับยามที่มันต้องกับแสงแดดเมื่อผมกลับมาพิจารณาตนเองก็พบว่าขณะนี้ผมคือพรามหนุ่มคนหนึ่งซึ่งกำลังเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง พร้อมกับพราหม์อีกหลายคนที่รู้ว่าผมเป็นพราหม์เพราะคณะพราหม์ที่เดินมาด้วยกันนั้นใส่ชุดขาวผมยาวเกล้าวมวยและผมก็ใส่ชุดแบบเดียวกับพวกเขาจากความทรงจำทำให้ผมรู้ว่าขณะนี้ผมมีอายุ35ปีมีภรรยาหนึ่งคนมีลูกหนึ่งคนอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านพราหม์ ไม่ห่างจากเมืองสักเท่าไหร่ระหว่างที่ผมกำลังเดินอยู่นั้นผู้คนสองข้างทางต่างพร้อมใจกันหลีกทางให้และนั่งยองยองกับพื้นยกมือพนมไหว้ตัวผมและคณะท่านโพเชครับตอนนี้ผมคือใครและอยู่ที่ไหนครับผมถามตอนนี้เธอมีชื่อว่าอาชิตา เธอคือบุตรชายที่เกิดในตระกูลพราหมณ์เก่าแก่ตระกูลหนึ่งของเมืองนี้ซึ่งเป็นมหาปุโรหิตและราชครูที่สืบทอดมาตั้งแต่พระราชาองค์ก่อนขณะนี้เธออยู่ที่เมืองสาวัตถีท่านโพเชตบเมืองสาวัตถีที่ประเทศอินเดียนนะหรือครับนี่ผมมาเกิดที่อินเดียเลยหรือนี่ผมถาม ไม่ใช่เมืองที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศที่เธออาศัยอยู่ปัจจุบันเขาตอบทางตอนเหนือของประเทศไทยมีเมืองที่ชื่อซ้ำกันกันกบที่อินเดียหรือว่าอย่างไรครับเพราะเท่าที่ผมรู้มาที่อินเดียก็มีเมืองชื่อสาวัตถีซึ่งเป็นเมืองที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้านะครับผมตั้งค้อสังเกต ไม่มีเมืองที่ว่านั้นในประเทศอินเดียหรอกเมืองสาวัตถีมีแห่งเดียวและมันก็อยู่ในประเทศของเธอนี่แหละเขาตอบอ้าวถ้าอย่างนั้นเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาที่ผมเคยเรียนมาทั้งหมดก็ผิดนะสิครับหรือว่ามันไม่เกี่ยวกันครับผมถามถ้าจะบอกว่าผิดก็ได้นะ ถ้าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะเรื่องของตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ในประวัติศาสตร์ซึ่งทั้งหมดมันเกิดขึ้นณนะดินแดนแห่งนี้เขาตอบที่ท่านพูดมามันคือเรื่องจริงหรือครับผมพูดเธอก็พิสูจน์ด้วยตัวเธอเองสิเพราะตอนนี้ เธอกำลังเกิดร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้าอยู่แล้วเขาตอบจริงหรือครับนี่ผมกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่อย่างนั้นหรือครับว้าวแล้วเมืองสาวตถีมันอยู่ตรงไหนของประเทศไทยหรือครับเท่าที่ดูจากภูมิประเทศภูมิอากาศและวิถีชีวิตก็ดูเป็นทางเหนืออย่างที่ท่านว่าจริงๆทางลักษณะของผู้คน บ้านเรือนและลักษณะของปราสาทราชวังผมรู้สึกเหมือนว่ามันมีกลิ่นอายของวัฒนธรรมล้านนาแต่ว่ามันดูโบราณมากกว่าผมถามตำแหน่งของเมืองสาวตถีนั้นคือที่ตั้งของจังหวัดแพร่ในปัจจุบันเขาตอบจังหวัดแพร่หรือครับทาไมถึงเป็นจังหวัดแพร่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ท่านมีหลักฐานหรือสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าที่นี่คือเมืองสาวัตถีไหมครับผมถามมีแน่นอนแต่ตอนนี้ให้เธอสำรวจจากสิ่งที่เธอเห็นไปก่อนนะท่านโพเชแนะนำได้ครับเมื่อท่านโพเชบอกว่าเมืองสาวัตถีคือเมืองแพร่ ผมก็เริ่มสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวอย่างละเอียดอีกครั้งผมมองกลับไปยังกำแพงเมืองเมื้องหลังที่เดินจากมาความสูงของกำแพงนี้น่าจะเทียบเท่ากับตึกสองสามชั้นมันใหญ่และยาวขนาดไปกับคูเมืองที่มีความกว้างพอสมควรทำให้ผมรู้สึกความยิ่งใหญ่อลังการของเมืองนี้ ผู้คนที่อยู่ด้านนอกกำแพงดูมีอัธยาศสัยไมยตรีผมเห็นหลังคาของปราสาทราชวังที่สูงพ้นกำแพงขึ้นมาซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยโบราณโดยเฉพาะหลังคายอดแหลมที่ลดหลั่นกัน7-8ชั้นทำให้ผมยิ่งรู้สึกถึงอรารยธรรมทางภาคเหนือได้อย่างชัดเจน